หลังจากที่ช่วงเช้านะครับ ฝึกซ้อมกันหนักๆนะฮะวิ่งรวมไปถึงยกเวทกันแล้วนะครับ เรามาดูเมนูอาหารที่ครัวกิเลนวัลเลย์ทีมงานของพี่อังเตรียมไว้ให้ดีกว่านะครับ อย่างน้อยการซ้อมหนักๆแต่ได้อาหารอร่อยๆนะฮะ โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะเยียวยารักษาทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเอง ตามมาชมบรรยากาศการรับประทานอาหารมื้อเที่ยงของเราขุนพลกิเลนผยองของเรากันดีกว่าครับ
มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง พี่อังวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะ
ครับ
ก็เป็นไฮไลท์ประจำทุกวันมื้อเที่ยงนะคะ ที่จะต้องมีให้น้องๆ
ครับ นี่คือครั้งนี้ผมแปลกใจมากเลย ปกติเมื่อก่อนเนี่ยแบบก๋วยเตี๋ยวแบบ วันเว้นวัน2-3วันมาทีทำไมครั้งนี้มาทุกวันเลยครับ
ที่มาทุกวันเพราะว่า คือมันหน้าหนาวอะนะคะ
ครับ
หน้าหนาวด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่โปรดมากสำหรับน้องๆเมืองทองเรา
ครับ
เขาจะชอบทานก๋วยเตี๋ยวเพราะฉะนั้นเลยพี่อังสลับให้ทุกมื้อเที่ยง
ครับ
ก็จะมีหมูเนื้อไก่ นะคะ ในทุกๆวันก็เลยต้องเสริมเป็นก๋วยเตี๋ยวให้
ครับ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเรามีด้านนอกนะคะที่เป็น
อ่าฮะ
กับข้าว ประมาณ 3-4 อย่าง รวมทั้ง
ประมาณ
ที่จะต้องมีก็คือสปาเกตตี้ในทุกๆมื้อ
อืม
สำหรับต่างชาตินะคะ
ครับพี่อังคือก๋วยเตี๋ยวนี่มันยังไงบ้างครับพี่
มันดียังไง
อือฮึ
มันดีสำหรับน้องๆก็คือ 1 คือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อโปรตีนนะคะเน้นในเรื่องโปรตีน
อือฮึ ครับ
แป้งนี่ก็นิดหน่อยเราไม่ได้เน้นมาก เพราะว่าเราเน้นไปที่เนื้อสัตว์ต่างๆ
ครับ
ในทุกๆมื้อก็จะมีเนื้อบ้าง
อืม
หมูบ้าง ไก่บ้าง อันนี้คือเน้นให้น้องสร้างกล้ามเนื้อเลยโดยเฉพาะเลยอะค่ะ
ครับทุกอย่างไม่มีมันเนาะ
ไม่มีมันค่ะ ที่นี่จะเน้นว่าไม่มันแล้วก็รสชาติไม่ออกทางแนวหวานมาก
อืม
สุขภาพให้น้องๆล้วนๆ
ครับโอเคนักเตะไทยไม่เท่าไหร่ต่างชาติ
อ๋อต่างชาตินี่โปรดปรานมากค่ะ
ครับ
สำหรับต่างชาตินี่ขาดไม่ได้เลยก็คือไก่
อื
เนื้ออกไก่
มครับ
สำหรับโค้ชเรานี่ต้องมีเนื้ออกไก่ประจำเลยทุกๆวันนะคะจะมีให้โค้ชมาริโอแล้วก็นักเตะต่างชาติ
ครับ
ซึ่งเขาอันนี้เขาขาดไม่ได้เราก็ต้องเสริมให้เขาในทุกๆมื้อจากค่ะที่โปรดมากเลยที่โปรดปรานเลยสำหรับต่างชาติก็คือบะหมี่เหลือง <laughs> บะหมี่เหลืองค่ะจะทานแบบว่าได้ทุกคนมาถึงก็จะชี้เลยบะหมี่เหลือง
อืม เป็น บะหมี่บะหมี่ ครับ
แล้วก็เส้นเล็กเนี่ยค่ะ
อืม
ประมาณนี้
ครับอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวคือทุกวันจริงๆมื้อกลางวันบางทีผมก็ลุ้นเองนะว่าวันนี้จะมีอะไรก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
ทุกวันจริงๆค่ะเป็นทุกวัน ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องลุ้นมากเลยค่ะ เพราะวันแรกน้องจะไม่ทราบว่ามีก๋วยเตี๋ยวในทุกๆวัน
อืม
พอหลังจากที่อยู่มาตั้งแต่วันแรก น้องจะพุ่งมาหาช่องนี้กันเลยก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวก่อน หลังจากนั้นน้องจะเดินไปที่รายอาหาร แล้วไปดูว่ามีอะไรที่น้องทานได้บ้างเนี่ยค่ะ
ครับ ผมสั่งเส้นเล็กน้ำตกไม่เคยได้เลย เลือดที่โต๊ะตลอด
เลื่อนที่โต๊ะค่ะ ต้องเลื่อนแม่ครัวแล้วค่ะตอนนี้
<laughs>
<laughs> เราเน้ น้นเป็นอาหารที่แบบคลีนหน่อยนะคะเน้นคลีนให้น้องๆหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะเรามาเริ่มที่หัวโต๊ะเลยดีกว่า
อื ม ครับ ดูหัวโต๊ะหัวโต๊ะมีอะไร
นะคะ
อันนี้คือมื้อกลางวันนะแบบว่ามันจะไม่ค่อยซ้ำนะ
มื้อกลางวันค่ะ ไม่เคยซ้ำสปาเกตตี้เราก็จะเน้นเป็น มีเนื้อมีไก่นะคะ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจะเป็นคาโบนาร่าบ้างผัดแห้งสไตล์ไทยๆบ้างเป็นหอมกระเทียมพริกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นทะเลบ้างแต่วันนี้เป็นซอสเนื้อซอสแดงซอสเนื้อ
อืม อืม เอา ครับ
นะคะ
ต่างชาติชอบ
ใช่ต่างชาติชอบเด็กไทยก็ชอบค่ะ
คนไทยด้วย ครับ อันนี้คือ
แล้วก็เป็นสลัดผักนานาพันธุ์เช่นเคยที่จะต้องมีในทุกๆมื้อทุกมื้อค่ะอันนี้มีให้ทุกมื้อเพราะหนึ่งเรามีต่างชาติใช่ไหมคะแต่ว่าเด็กไทยก็ชอบทานสลัดเช่นกันแต่ผักสลัดคือของที่นี่นะคะของเขาใหญ่
ทุกมื้อเลย ครับ อ้าว ปลอดสารพิษ
เน้น ใช่เน้นผักสดๆที่นี่เราไปซื้อทุกวัน
ครับ
ที่ตลาดเราออกทุกวันไปเขาจะมีฟาร์มที่เขาทำผักสดผักออร์แกนิกอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
อันนี้คือผักปลูกน้ำนะคะ
อ่า
แล้วก็ด้านนี้อ้าว
อ้าว
อาหารว่างมายังไง <laughs> ข้าวค่ะอันนี้เรารอข้าวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆยังไม่ได้มา
ข้าว อ้าว โอเค
เราก็เตรียมข้าวร้อนๆไว้ให้น้องแต่ตอนนี้ยังมีอันนี้คือไข่ลูกเขย
ครับ อันนี้ฝรั่งรู้จักเอ้ยไม่นักเตะต่างชาติเราจะรู้
อันนี้นักเตะต่างชาติเรียกร้องมาเหมือนกันค่ะ
อ้าวจริงป่ะเนี่ย
จริงเพราะว่าเขาบอกว่าอยากทานไข่ลูกเขยเดี๋ยวเรา
เขารู้จักด้วย
รู้จักเขาทานได้เขาบอกว่าซอสเนี่ยมันรสชาติมันอร่อยแต่จริงๆแล้วมันคืออาหารไทยที่แบบว่าโบราณเนาะ
ครับ อืม
ก็มีสมุนไพรนิดหน่อย
ครับ
หอมกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อเช้านี้พี่ทำผัดขิงไปให้แล้ว
อ๋อ
ไล่อากาศเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เมื่อเช้าผมมาอยู่ เมื่อเช้าผมมาอยู่ โอ
อันนี้ไก่ทอดสมุนไพรเป็นปีกบนค่ะเป็นปีกบนที่ทอดแล้วเอาน้ำมันออกเยอะๆไม่เอาน้ำมันไว้เยอะๆนะคะคือน้ำมันคือเราคลีนออกให้น้องเลย
้ อืม
เป็นไก่ทอดสมุนไพรกระชายใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราใส่ให้น้องครบเลยนะคะ
สมุนไพร เจ๊แจวครับ
อ้าวอันนี้เลยค่ะอันนี้เป็นซุปไก่มันฝรั่งเดี๋ยวพี่อังตักให้ดู
ครับ
สร้างโปรตีนล้วนๆมันฝรั่ง
น้อง
นะคะเป็นซุปอันนี้ต่างชาติทานได้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ครับ
ร้อนๆคืออากาศที่นี่ช่วงนี้เย็นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้น่
ใช
ตั้งเตาแล้วทานร้อนๆค่ะ
ครับ
โอเค
พิเศษวันนี้เห็นมีเคบับ
ใช่วันนี้มีเคบับแต่เราทำเซอร์ไพรส์ไว้นิดนึง
ไม่มีใครรู้
เรา ยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครรู้เรายังไม่เอาออกมาคือทำเคบับไก่ไว้ให้
ครับ อืม
สำหรับน้องๆต่างชาติ
ครับ
แต่มีให้เด็กไทยด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทานมากน้อยขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวมาลุ้น
จะมีใครกิน อันนี้เซอร์ไพรส์จริงนะเพิ่งงงมากเลยมีเคบับโอ้
ใช่ไหมมีค่ะมีเพิ่มให้แต่เราแอบมีเรายังไม่บอกใครนะ
นะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะยินดีแล้วก็รู้สึกประทับใจที่น้องๆมาทุกครั้งก็ประทับใจน้องๆทุกครั้งพร้อมกับสตาฟทีมงานโค้ชทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้บริหารที่ให้โอกาสครัวพี่อังเข้ามาดูแล ทีมสโมสรเมืองทองตลอดที่ผ่านมานะคะก็ดูแลกันไปนานๆหลายๆปีค่ะ
โอ้ ได้ครับ แหมมื้อนี้ต้องไปขอรับประทานหน่อยละ
เอาเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
<laughs> โอเคน้องๆเริ่มมา ขอบคุณมากครับพี่อังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไหน
เกาเหลาขอกระเทียมเจียวเยอะๆนะครับ
ไม่ให้ไม่ให้
สองเรื่องแล้ววะ
นี่ สองเจโบสองเจโบ
นี่ไง เอาไปดิ
คนเอง King
รอหน่อย
King of Night กูเอาไปสองอันเลย
พิเศษนะครับ
ขอผักหลายๆครับ เปล่าครับพี่ เปล่าครับ เปล่าครับพี่วงศกร โอ้โห อันนี้เรียกว่าอะไรพี่
เกาเหลา
ไก่
ไม่ใช่อันเนี้ย
เราจะตักอันนั้นขึ้นมาทำไม
ลองไหมครับครับ ลองไหมพี่
ตามไม่ทันจริง
Speak a very good Thai now.
มีเอ็กเอ็ก Yeah, เอ็กเอ็ก Yeah, โออิสลามโอเค
เกาเหลาอะไรนี่
อันนั้นเขาก็ไม่มีเส้น
มาม่าค่ะ
ครับผมไม่งอก อันนี้ผมกินเลยนะ
กินเลยไม่เป็นไร ส่งมาละ นิดนึง
อันนี้ไก่อันนี้หมูครับ
เนื้อไม่มีค่ะ
บอกหมูจะเอา
วันนี้ไม่มีเนี้ย
เอามาม่าหมูตุ๋นครับ ไก่ร้องไง ไก่บ้านดูร้องไง
ไก่แอฟริการ้องไง
สรุปไก่ ร้องไง
อันเนี้ยแยกเลยครับ ไก่
ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นไก่ร้องไง ลูกชิ้นไก่ร้องไง
พิเศษให้นะโนน
ขอร้องหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เอาละลุ้นจะไปตอง
เคบับ
โอเค
สองอันเลยเหรอ
จัสเตอร์
เคบับโอเค
เอาแล้วพร็อพ เคบับ เห็นไหมบอกแล้วว่าไข่ลูกเขยเขาทานเป็นนะคะ เคบับค่ะเคบับไม่ได้เอา เคบับ for you yes
เคบับ ไก่
two
ขอบคุณครับ
ไก่ใช่ค่ะ chicken อ่าฮะ
Thank you.
เคบับเคบับ
Take two นะ Tell me to take two นะ
อ้าวโอเค ร็อกร็อก
Don't tell, don't tell.
ลูกชายมาริโอหนึ่งอัน
โอเค อ่าทีนี้เหลือ